นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกว่าวะอียากุมบิลกูลูพวกท่านนั้นระวังการเลยเถิดให้ดีชัยฏอนบอกว่าวาดรูปเขาสิวาดรูปเขาลูกหลานจะได้ไม่ลืมเขาชัยฏอนบอกว่าอย่าไปสักการะนะชัยฏอนก็แนะนำดีอย่าไปสักการะ พอหลังจากยุคของลูกหลานนบีอาดัมนะครับยุคนั้นยังไม่มีคนสักการะต่อสิ่งอื่นทุกคนสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวหมดเลยพอมาในยุคของนบีนูห์ยุคของนบีนูห์เนี่ยมันมีคนดีมากมายเกิดขึ้นเสร็จแล้วคนดีพวกนี้เสียชีวิตลงชัยฏอนมันเข้าไปล่อลวงมันต้องการให้มนุษย์ไปสักการะต่อสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันดับแรกที่ชัยฏอนทำนะครับชัยฏอนมันไปล่อลวงให้พวกเรานั้นรักคนที่มีชีวิตเหนือกว่าคนอื่นก่อนสมมติว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยมีอาจารย์มีอิหม่ามมีคนนู้นมีเป็นผู้มีพระคุณกับเราเนี่ยให้เงินเราบริจาคเราช่วยเหลือเราต่างๆนานาจนเรารู้สึกว่าเรารักเขาอ่ะเรารักเขามากเรารักเขามากเรารักเขามากเราเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเราไม่ปฏิเสธในสิ่งที่เขาพูดแต่ถ้าเป็นคนจนมาหาเราเราไม่อยากจะฟังเลยคนนู้นมาพูดนั้นถ้าไม่อยากจะฟังจะฟังคนนี้คนเดียวชัยฏอนมันจะพยายามไปเพิ่มความรักให้มันมากขึ้นมากจนกระทั่งถึงขั้นเลยเถิดนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกว่าพวกท่านนั้นวะอียากุมบิลกูลูพวกท่านนั้นระวังการเลยเถิดให้ดีเพราะมันคือสิ่งแรกของการทำชิริกเลยเถิดกับคนที่เรารักมากจนกระทั่งเขาตายพี่น้องพอเขาตายแล้วรู้สึกยังไงอ่ะรู้สึกคิดถึงเขา รู้สึกหวงแหนเขาเขาเป็นคนดีแต่เราเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจแต่เราเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พอใจชัยฏอนใช้วิธีการไปเยี่ยมเขาที่กุโบร์ไปหาเขาที่กุโบร์สิไปหาเขาในวันอีดไปหาเขาในวันลื่นเริงอย่าลืมเขาเด็ดขาดมนุษย์ก็เริ่มไปหาคนที่ตายไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเคลื่อนย้ายตัวเองจากโลกดุนยาไปสู่อีกโลกหนึ่งเขาเรียกอาลัมบารซักเป็นโลกแห่งการสอบสวนมันไม่เกี่ยวข้องกันแล้วถูกสอบสวนอยู่ในโลกในหลุมกุโบร์ชีวิตเราก็ถูกทดสอบอยู่ในดุนยาไม่เกี่ยวข้องกันแล้วชัยฏอนต้องการให้เราไปสักการะต่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ให้เราไปเยี่ยมคนในหลุมกุโบร์ไปเยี่ยมเสมือนว่าเขายังมีชีวิตอยู่ทำไมเราต้องไปเยี่ยมคนตายในวันอีดการที่เราไปเยี่ยมกุโบร์นบีมุฮัมมัดหรือว่าบรรดานบีทุกคนต้องการอย่างเดียวให้เราไปรำลึกถึงความตายรำลึกสิว่าเราจะต้องกลับไปหาพระองค์นั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายแต่มนุษย์เริ่มเปลี่ยนนึกถึงคนที่ตายไปแล้วไปเยี่ยมเป็นยังไงบ้างขอดูอาอย่างเดียวไม่พอเป็นยังไงบ้างถามเขาเป็นยังไงบ้างลูกหลานที่อยู่ทางเนี้ยปลอดภัยดีสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงแต่เขาตายไปแล้วแล้วก็ทวีคูณความรู้สึกเพิ่มขึ้นไปจนกระทั่งไปอยู่กับเขาที่หลุมกุโบร์ไปขอความสิริมงคลจากหลุมกุโบร์ไปขอดูอาจากหลุมกุโบร์จนกลายไปเป็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปไหนเลยมันเกิดขึ้นในยุคของนบีนูห์ผู้คนเริ่มไปหาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก่อนเวลาคนขอความคุ้มครองอย่าอัลลอฮ์ขอบารอกัตขอชีวิตให้ดีขึ้นอย่าอัลลอฮ์เวลาเกิดความเสียใจอย่าอัลลอฮ์เวลาดีใจอย่าอัลลอฮ์เวลารู้สึกไม่มีใครอย่าอัลลอฮ์เวลาขอทุกสิ่งทุกอย่างให้คนตายอย่าอัลลอฮ์เวลาขออะไรให้ลูกหลานอย่าอัลลอฮ์แต่ พอชัยฏอนล่อลวงคนตายให้มีความสำคัญได้จากยาอัลลอฮ์เป็นอะไรครับโอ้มะจ๋าโอ้ป๋าโอ้อิหมัมโอ้คนนั้นโอ้คนนี้โอ้คนนู้นที่อยู่ในหลุมกุโบร์ช่วยเหลือปกป้องลูกหลานของฉันด้วยไปวิงวอนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หน่อยช่วยให้สิริมงคลให้ความจำเริญด้วยเปลี่ยนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเป็นบุคคลที่อยู่ในหลุมกุโบร์สิ่งที่อยู่ในหลุมกุโบร์กำลังถูกสอบสวนเขาไม่สามารถช่วยเราได้เลยแต่เราไปขอสิ่งที่อยู่ในหลุมกุโบร์สุดท้ายแล้วนบีนูห์ก็เลยไปบอกกับกลุ่มชนเขาว่า ยากอมีอบุดุลลอฮะมาละกุมมินอิลาฮินกอยรุโอ้กลุ่มชนของฉันอย่าสักการะอย่าวิงวอนอย่าขอนู่นขอนี่จากสิ่งอื่นให้ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่กลุ่มชนนูปฏิเสธกลุ่มชนนูปฏิเสธนบีนูนูบ้าหรือเปล่าคนพวกนี้เป็นคนดีทำไมล่ะเราจะขอจากพวกเขาไม่ได้ชัยฏอนก็เข้ามายุแยงอีกชัยฏอนมายุแยงเพิ่มระดับการหลอกลวงนะครับจากสิ่งที่อยู่ในหลุมกุโบร์ชัยฏอนบอกว่าวาดรูปเขาสิวาดรูปเขาลูกหลานจะได้ไม่ลืมเขาเสร็จแล้วบรรดาลูกหลานก็วาดรูปคนที่ตายไปแล้วแล้วก็มาแปะไว้อยู่ที่บ้านถ้าเป็นสมัยนี้นะครับก็คือเรามีรูปของปู่ย่าตายายไหมมีชัยฏอนก็จะกระซิบเราเอาแขวนไว้สิแขวนไว้ลูกหลานจะได้ไม่ลืมแรกๆก็ไม่มีใครสักการะหรอกครับชัยฏอนบอกว่าอย่าไปสักการะนะชัยฏอนก็แนะนำดีอย่าไปสักการะเอาแค่จดจำอย่างเดียวก่อนเฮ้ยจดจำพอจดจำไปนานๆเข้าชัยฏอนมันจะไปหาคนที่ไม่ดีคนที่ผิดหวังกับชีวิตคนที่ไม่รู้จะไปหาใครละไม่หาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหาคนนี้เลยละกันสุดท้ายแล้วจากรูปกลายเป็นรูปปั้นสุดท้ายแล้วกลายเป็นสักการะมาจนถึงทุกวันนี้คนสักการะรูปปั้นเพราะสิ่งนี้เอาคนที่ตายมาแล้วมาให้ความสำคัญจนเลยเถิด